ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มาแบบรวดเร็วนะคะ ไม่มีอะไรมากเลย พอดีเพิ่งจัดตัว S ยี่สิบเอ็ด Ultra เครื่องศูนย์มา เครื่องไทยมานะคะ ก็เดี๋ยวมาแกะกล่องให้ดูแล้วเดี๋ยวจะมาเทียบกับตัวสี Silver ให้ดูนิดนึง สีที่อุ้มซื้อมานี้จะเป็นสี Phantom Black เนาะ อ่ะ แกะเลยละกันเพื่อไม่ให้ช้านะคะ มาแกะเลย เนี่ย ซัมซุง ทำไมซัมซุงไม่ยอมทำไอ้นี่สักทีแบบที่ไม่ต้องมากรีดเนาะ บ่นบ่นเขาอีก เอาแกะแล้วนะคะ แฟบ ฟืบ เอาเลย เปิดเลย ออกมา ออกมา นี่เป็นการแกะกล่องที่เร็วมากๆ เพราะว่ากล่องมันบางมากๆ เออ เอาออกมาสิ อ่า มาแล้วเรียบร้อยนะคะ เปิดมาปุ๊บก็เจอตัวเครื่องเลย มีอะไรให้บ้างเนี่ย เดี๋ยวนะ ขอวางก่อน ในกล่องนะคะ มีบาร์โค้ดหนึ่งอัน มีอ่ะ ยังมีกล่องอยู่นะคะ ยังมีกล่องนี้อยู่ เดี๋ยวมาดูกันว่าด้านในมีอะไร แล้วก็มีเอกสาร Samsung Care Plus นะคะ เงื่อนของเงื่อนไขเล็กๆน้อยๆ แล้วก็ไม่มีแล้วหมดแล้ว <laughs> เกลี้ยงแล้วนะคะ ในกล่องนี้มีอะไรวะ อ่ะ มีที่จิ้มซิมให้แน่นอนนะคะ หนึ่งอัน แล้วก็ด้านในมีสายนะคะ ยู เอส บี C to C ยู เอส บี C มาให้ แล้วก็จะมีเป็น Quick Start Guide นะคะ สาม Warranty Card แล้วก็คู่มือการเริ่มต้น หมดแล้ว ไม่มีแล้วนะคะ มาดูที่ตัวเครื่องกันเลยดีกว่า ด้านหลังนะคะ เขาจะติดเป็น เอ่อ พลาสติกอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวผมดึงออกเลย ฟืบ โอ้ สีนี้มันก็คมเข้มเนาะ วันที่ไปทำ ไปทำรีวิวครั้งแรกอะ ไม่ได้มีเวลาพิจารณาใดๆทั้งสิ้นเลยค่ะ ก็เลยไม่ได้รู้สึกอินอะไรกับสีนี้ เอ้ย แต่สวยนะเนี่ย ว้า สวยไม่หยอกเลย ด้านหน้านะคะ เขาจะมีเป็นพลาสติกมาให้หนึ่งแผ่น เดี๋ยวอุ้มลอกออกก่อน ปึ๊บ ลอกออกแล้ว มีพลาสติกมาให้ไหมอ่ะ มี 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 มีฟิล์มมาให้นะคะ ฟิล์มพลาสติกเนี่ย มาติดมาให้แล้วนะ สำหรับคนที่ถามมา แล้วก็รอบๆเครื่องก็ยังมีพลาสติกเหมือนเดิมนะคะ อันนี้ไม่ได้แตกต่างจากเดิม นี่แหละ จบ จบแล้วทุกคน ก่อนจะจบ ก่อนจะจบการแกะกล่องไปนะคะ เทียบสีให้ดูนิดนึงแล้วกันว่าเป็นยังไงบ้าง ถ้าถามอุ้มตอนนี้ว่าอุ้มชอบสีไหนหรอ ใจอุ้มก็ยังอยู่กับสี silver อ่ะ เออ ชอบที่มันแบบเล่นแสงได้ แต่เดี๋ยวเอาให้ดู สำหรับคนที่ยังลังเลนะคะ ว่าจะเอาเป็นสีไหนดี มันสวยกันคนละแบบเนาะ จริงๆก็สวยทั้งคู่เลยอะ เดี๋ยวอุ้มลองขยับขยับให้ดู สี silver ก็จะสะท้อนกับแสงเป็นออกมาหลายๆสีนะคะ ส่วนสีดำก็คมเข้มดีแบบนี้ เอ้ย สวยสวยสวย ให้ดูใกล้ๆ จริงสวยทั้งคู่เลยอะ แล้วแต่ชอบนะคะ บางคนก็บอกว่าไม่สวย ก็แล้วแต่ชอบอีกเช่นเดียวกันแล้วแต่นะ อันนี้เทียบให้ดู จบแล้วค่ะ การ unbox ในวันนี้นะคะ แล้วก็การเทียบสีให้ดูในวันนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยอยากดูรีวิว อยากดูอะไรนะคะ ก็ย้อนกลับไปดูคลิปก่อนหน้านี้นะ มีให้ดูประมาณ สองสาม คลิปแล้ว วันนี้ไปแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่โอกาสหน้า เร็วมากจริงๆ บ๊ายบาย